เปิด 7 นักแสดงเล่นละครแข็งอยากให้ไปเรียนการแสดงเพิ่ม 1. บอมธนิน รักษามาตรฐานการแสดงได้อย่างไม่มีตกหล่น สมฉายาหินแกรนิต แม้จะเป็นพระเอกเรื่องที่ 4 แล้ว แต่หนุ่มบอมยังคงโดนจับตาจากคนดูถึงพัฒนาการการแสดงอยู่ตลอด ที่ในเรื่องล่าสุด พิรุณพร่ำรัก ก็ยังไม่วายโดนวิจารณ์ถึงความแข็ง ตาลอยและ acting แปลกๆ ไม่เปลี่ยนแปลง 2. ริชชี่อรเนตร หินแกรนิตสาวจากเรื่องสวยร้ายสายลับ ที่แสดงคู่กับพระเอกบอมธนิน ทำเอาคนดูยังติดภาพ acting การแสดงสุดแสนธรรมชาติของน้องริชชี่อยู่ หลังจากละครเรื่องแรกริชชี่โดนวิจารณ์หนักหน่วงพอดู ยังมีการเข้าคอร์สเรียน acting พัฒนาความสามารถด้านการแสดงอยู่ตลอด เพื่อรอการปล่อยของให้แฟนๆได้เห็นถึงพัฒนาการของเธอ 3. ไอซ์ อมีนา เป็นอีกคนที่จัดอยู่ในหมวดนี้ ก่อนหน้านี้เธอเคยถูกวิจารณ์จากละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูมาไม่น้อย ในเรื่องการแสดงที่ดูนิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยมีเสน่ห์ทางการแสดง และยิ่งได้เล่นคู่กับพระเอกแอนดริวที่เล่นตาม feeling ไม่เหมือนบทละคร ทำเอาไอซ์ดูแข็งๆไปเลย บวกกับรูปร่างท่าทางที่ผอมสูงทำอะไรก็ดูเก้งก้างแปลกๆ 4. โดมปกรณ์ลำ พระเอกหล่อขั้นเทพเล่นมากี่เรื่องกี่เรื่องความหล่อของพี่ท่านก็นำแสดงดีจริงๆ แม้ในเรื่องหลังๆการแสดงของพี่โดมก็พัฒนาขึ้นมาแล้วนะ อย่างในเรื่องที่เล่นกับนางเอกเจนี่ เสน่หาสัญญาแค้น เราก็จะเห็นพัฒนาการทางการแสดงของหนุ่มโดมเพิ่มมากขึ้น แต่โดยรวมก็ยังคงดูแข็งตามสเต็ป 5. เด่นคุณงามเนตร อาจไม่ถึงขั้นเรียกว่าเล่นแข็ง อาจเรียกได้ว่ายังขาดเสน่ห์ทางการแสดงอยู่หนักมาก พระเอกเด่นคุณที่ได้ขึ้นแทนเป็นพระเอกแล้ว แต่ก็ยังไม่สร้างภาพจดจำให้กับคนดูเท่าไหร่ เรียกได้ว่าขาดเสน่ห์ความดึงดูดสายตา 6. เคนภูมิภูมิ พระเอกของเจ้าแม่นาคี เล่นละครหลายเรื่องการแสดงของเขาพัฒนาขึ้น แต่เพราะละครตัวชูเป็นนางเอกเสียส่วนใหญ่ จึงยังไม่เห็นซีนอารมณ์ที่หนักหน่วงของเคน รอละครแรงเงา2ออกอากาศมาดูกันว่าการแสดงของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง และ 7 นายณภัทร ความหล่อน่ารักในละครเรื่องแรกอย่าง รักกันพลวัน เล่นเอาสามีแห่งชาติของสาวๆเซไปเหมือนกัน เพราะคำวิจารณ์เล่นเรื่องแรกอาจจะมีแข็งไปบ้าง แต่ในเรื่องของหน้าตาเสียงจังหวะการแสดง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเรื่องแรกที่ดีสำหรับนาย